สวัสดีค่ะ นางประมวลจันทรค่ะ เป็น ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปผลไม้และสมุนไพรบ้านไทยสามัคคีค่ะ ตอนแรกก็เฮ็ดไปวัดไปหยังก่อนค่ะ เฮ็ดไปอยู่มามีผู้นำชุมชนเพิ่นเข้ามาเพิ่นก็เลยชวนไปจดทะเบียนกับเกษตรเป็นวิสาหกิจชุมชน เมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามค่ะ นี่ก็เข้ามาปีที่สี่แล้วค่ะ มีสมาชิกนำกัน สิบสอง คนค่ะ
วิสาหกิจชุมชนแปรรูปผลไม้และสมุนไพรไทยสามัคคี เริ่มต้นจากการรวมกลุ่มของคนในชุมชน ร่วมกันทำขนมเพื่อไปงานบุญวัดและขายในชุมชน รวมถึงตลาดพื้นที่ชุมชนใกล้เคียง โดยเน้นการใช้วัตถุดิบจากผลผลิตทางการเกษตรในชุมชน เป็นวัตถุดิบหลักในการทำ เช่น มะเขือเทศ มะกรูด บอระเพ็ด ขิง ในกลุ่มมีการรวมตัวกันทำกิจกรรมการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรเป็นประจำ โดยใช้เวลาว่างจากการทำสวน ทำไร่ ทำนา จนกระทั่งได้รับการส่งเสริมจากผู้นำในชุมชน ให้จัดตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนเมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สมาชิกริเริ่มจัดตั้งกลุ่มจำนวน เก้า ราย ปัจจุบันมีสมาชิกทั้งหมด สิบสอง ราย การแบ่งหน้าที่รับผิดชอบในกลุ่มชัดเจน ดังนี้ หนึ่ง แม่ประมวลจันทร ประธานกลุ่ม สอง แม่ประพันธ์ศรีประเสริฐ รองประธาน สาม พี่กันนิกานวลคำสิงห์ เหรัญญิก สี่ แม่สังวานเมืองพวน ห้า แม่ทองม้วนศรีวงรักษา หก นายยอดเบ้าแดง เจ็ด นางแวงกองอุด แปด แม่สมใจโฮมจตุรัส เก้า แม่หนูวานปราบศัตรู สิบ แม่สมัครสุภาษิต สิบเอ็ด แม่อุบลโพธิชัย และ สิบสอง พี่วิภาวีบุญเลิศ เลขานุการค่ะ กลุ่มมีการบริหารจัดการที่ดี มีความเข้มแข็ง จึงได้รับการสนับสนุนในการพัฒนาความรู้อย่างต่อเนื่องจากหน่วยงานราชการ เช่น สกร.อำเภอศรีเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยขอนแก่น สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานหนองคาย สำนักงานเกษตรอำเภอศรีเชียงใหม่ สำนักงานเกษตรจังหวัดหนองคาย เทศบาลตำบลหนองปลาปาก และสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์หนองคาย วิสาหกิจชุมชนมีการระดมหุ้นจากสมาชิกแรกเข้าจำนวน เก้า หุ้น หุ้นละ สองร้อย บาท เงินหุ้นสมาชิก หนึ่งพันแปดร้อย บาท เพื่อใช้เป็นทุนตั้งต้นในการทำกิจกรรมของกลุ่ม ปัจจุบัน กลุ่มวิสาหกิจมีการทำระบบบัญชี โดยได้รับการส่งเสริมความรู้ด้านระบบบัญชี จากสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์หนองคาย มีการปิดบัญชีและปันผลให้แก่สมาชิกทุกปี โดยมียอดเงินสดของกลุ่มจำนวน สี่พันหกร้อย บาท และเงินฝากในบัญชีธนาคารธกส สาขาศรีเชียงใหม่ จำนวน เก้าพันสามสิบหก บาท วิสาหกิจชุมชนมีการบริหารจัดการค่าตอบแทนคณะกรรมการ การปันผลสมาชิกจากกำไรสุทธิร้อยละสามสิบ มีสวัสดิการของเยี่ยมในกรณีที่สมาชิกเจ็บป่วย และสนับสนุนขนมหวานในกรณีที่สมาชิกมีงานบุญ รวมทั้งมีการบำรุงพุทธศาสนา เช่น การทำโรงทาน งานบุญผ้าป่า งานบุญกฐิน โรงทานงานศพ และงานวันเด็กให้แก่โรงเรียนในชุมชน วิสาหกิจชุมชนมีการจัดทำขนมหลากหลายชนิด และหลายขนาดเพื่อให้ตรงกับความต้องการของลูกค้า อีกทั้งยังเป็นการเพิ่มมูลค่าสินค้า เช่น บรรจุภัณฑ์ที่มีความหลากหลาย เพื่อให้ตรงกับความต้องการของลูกค้า ปัจจุบัน วิสาหกิจชุมชนแปรรูปผลไม้และสมุนไพรไทยสามัคคี มีผลผลิตทั้งหมด เจ็ด ชนิด ดังนี้ หนึ่ง บอระเพ็ดเชื่อม สอง มะกรูดเชื่อม สาม มะเขือเทศเชื่อม สี่ ขนมคุกกี้ ห้า ลูกอมขิง และ หก สมุนไพรไล่ยุง นอกเหนือจากการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรแล้ว วิสาหกิจชุมชนมีการพัฒนาความรู้ของสมาชิก รวมถึงผลิตภัณฑ์ มีการเรียนรู้การทำไม้กวาดเพิ่มเติม เพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้กับวิสาหกิจ และเป็นอาชีพเสริมให้แก่สมาชิก ช่องทางการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของกลุ่ม หนึ่ง วางจำหน่ายหน้าที่ทำการกลุ่ม ยอดขายประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทต่อวัน สอง เป็นออเดอร์ของฝากจากพี่น้องสู่กรุงเทพ ได้แก่กล้วยกรอบแก้ว เป็นต้น ประมาณเดือนละ ห้าร้อย บาท สาม หน่วยงานราชการ เช่น โรงพยาบาลศรีเชียงใหม่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ที่ว่าการปกครองอำเภอศรีเชียงใหม่ องค์การบริหารส่วนตำบลตำบลต่างๆ เดือนละประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย บาท สี่ งานในท้องถิ่นประจำอำเภอ ออกบูธตามเทศกาลต่างๆของหน่วยงานภาครัฐและเอกชน สร้างรายได้ประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาท แผนการพัฒนากลุ่มในอนาคต หนึ่ง เพิ่มช่องทางการจัดจำหน่าย ไม่ว่าจะเป็นทางออนไลน์ ตลาดชุมชน หรือขายตรงสู่ผู้บริโภค สอง พัฒนาบรรจุภัณฑ์ให้สวยงาม ทันสมัย ถูกใจกลุ่มเป้าหมาย ทั้งผู้สูงอายุ กลุ่มวัยทำงาน และกลุ่มวัยรุ่น